วันนี้เราจะไปขุดต่อกันนะครับ
ฉันจะอยู่ทางนี้แหละ
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญ
เดี๋ยวก็เข้ามา
เดี๋ยวเราจะอยู่ห่างๆนะครับ เพราะว่าช่วงแรกมันอันตราย
เดี๋ยวปิดไฟฉายเลย
เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปตอนที่เขาจัดการกับแม่ของต่อเรียบร้อยนะครับ
อันนี้แม่มันน่าอะไรที่ขุยน้อยนะเออ จะเป็นนี่ ตอน
นี่เป็นต่ออะไรต่อเรือน่ะ
ตอนหน้าเหลืองที่ขุยนะ
ต่อหน้าเรือ ต่อไปก็จะเป็นการรมควันนะครับ ควันเริ่มออกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะรมควัน ตอนนี้ที่จริงไปหาในป่านะครับ แล้วก็เอามาเลี้ยงในสวน
เป็น เห็นจะเจริญแล้วนะ รถต้าจะเปิด ใหญ่กว่าบ้าง สักกิโล
น้องโฮมาถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอแล้วกูถ่ายให้เด็กๆก็ได้เหรอ
ไม่เลย
อียา
เราเอามือกำด้วยจ้ะ
อันนี้มันสลบละ
อันนี้มือดิ้นอยู่เนี่ยก้นดิ้นเหรอ ก้นดิ้นเต้นเต้นอ่ะ
ของก้นมันดิ้นอยู่
เจอแล้วนะครับ ตอนนี้นี่มันสลบละ
เดี๋ยวไปถ่ายที่ตรงนี้ไว้
เดี๋ยวเนี่ยมันเป็นอีเอาไหม
มากิน บ้าน
ต้องมาทานต่อ
เอา นี่ออกเอานี่ออก
นี่ใหญ่
เอาใส่หยัง
ประมาณใช่ว่าไงว่าน้อย
อันนี้ห่าง
เอากำกำ
นี่นะ
กำ ว่าบอมประเทศ
ที่สองเพศที่สาม
ที่สามจ้า อืม โอ้ในรังมันก็มีความชื้นเหมือนกันนะโอ้ยไออันนั้นยังมาสลบเลยเนี่ย
ยังดิ้นอยู่ครับมันเป็นยังไงเด้อ
สุดยอดครับขนาดนี้ ไม่เสียเที่ยวครับ
แต่ห้างลูกจะใหญ่นะอันนี้ห้างน้อย
มาดูแม่มันครับ มันดิ้นเลย
โอ้มันโตเนอะไข่มันเนี่ย
นี่สาร
เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวแม่เขาจะฟื้นแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบไปก่อนนะครับ
อันนี้กี่เดือนนะน้องจอมเลี้ยงกี่เดือนเนี่ย
น่าจะ2 เดือนเนาะ
อืม
แต่เอามาทีแรกนี่อิ่มเลยครับห้างเนี้ย
อ๋อ
อืม
ห้างเนี่ย
แล้วขุดโพรงมันเหรอ
สอง ครับขุดหุ่นน้อยครับ
หรือว่าอะไร มันแล้วมันทำเอง
ครับ แกไม่เป็นเนี่ย หัวจะดิ้นเนี่ย ดึงมันเนี่ย
อ๋ออันนั้นแก่แล้ว แต่อันเนี้ย
แม่มันจะดิ้น
มี
อันนี้มีพิษไหมเนี่ย
มีไม่มี
ฮะ
ไม่ดูนะเนี่ยตัวเนี้ยตะเกียบหัวจะออกนะ
อ๋อ
มันจะมีบางตัวอันนี้เจ็บ
ดูหางมันดิบะหมี่ได้ดูหางมันดิ
ตัวเนี้ย อันนี้ จี้เจียวเนี่ยนี่ก้นนะนี่
ถ้าปีไปกินอ่ะถ้าอยากบะหมี่ขี้แล้วแบบนี้นี่นะ
เออ
จะบะหมี่ขี้ละแต่ถ้าอย่างเอียถ้านึ่งละแล้วพี่ต้องดึงขี้มันออกนี่ขี้มันแบบนี้
แม่
อืม
แม่แล้ว
ดำๆนี่ อืม ที่สุดของที่สุด หอมมาก เอาตัวนี้ออกมา
ว้าว
อันนี้กินได้ อันนี้แก่ๆเอาไปทอด
แบบนั้นเอาไปทอด
เอาดูความฟินดูความฟิน
อืม
ที่สุด
ที่สุดของที่สุด อันนี้ไปเก็บมาใหม่ๆสดๆแล้วก็นึ่งเลยแล้วก็ทานเลยนะคะ
นึ่งแล้วทานเลย